คุณคุณขุนไกรเสียงดังไอ้ดังนิดนึงฮะผมไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
อ่าได้ยินชัดขึ้นแล้วฮะ
อ่าผมต้องต้องปากก็คืออยากจะให้ศาลเนี่ย
โอ้ต้องป้อง
เคสอะไรที่สะเทือนฝันของประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วหดหู่
อือฮึ
น่าจะพิจารณาให้ให้ไวกว่านี้ฮะ
อ๋อน่าจะพิจารณาให้ไวกว่านี้
ครับให้เป็นตัวอย่างนะฮะ
ครับ ครับ อืม
เป็นศาลพิเศษหรืออะไรกรณี แยกออกมาเลยก็ได้ในกรณีเร่งด่วนนะฮะอย่าไปไปรอคิวตามคดี
อ่าฮะ อันนี้พูดถึงเรื่องไหนฮะพูดถึงเรื่องแรกหรือเรื่องสอง
มันก็ช้า เรื่องหนึ่งฮะ
อ๋อเรื่องหนึ่งเรื่องพ่อข่มขืนลูกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเออนั่นนี่อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ เป็นศาลพิเศษฮะ
พิจารณาให้เร็วเนาะอืมเออ ทำไมประเทศเราไม่มีเรื่องนี้เลยนะครับเนาะ
ครับ
เนาะคดีไหนที่มันอันตรายมากๆหรือมันเป็นที่ที่ไม่ควรทำตามนะพิจารณาให้เร็วเสร็จแล้วก็ยกเป็นเคสตัวอย่าง
ครับแล้วก็ประโคมข่าวตามสื่อต่างๆให้ให้ให้ดังเหมือนตอนที่เขาก่อเหตุ
เออ แล้วรัฐบาลควรเข้ามาจัดการด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลฮะ
เรื่องของศาลหมายผมหมายถึงว่ารัฐบาลน่าจะพอศาลตัดสินแล้วควรจะประชาสัมพันธ์ไอ้อย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยให้
อ่าก็ก็ทุกภาคส่วนนะครับ
ครับผม
ทุกภาคส่วน
ที่ทุกคนจะเป็นทุกภาคส่วนนะอ่ะข้อสองครับข้อสองว่าไง
ข้อสองเอ่อ พรรคประชาธิปัตย์เขาเป็นอะไรของเขาอะ
กินอะไรไม่รู้เหมือนกัน
แปลก ตอนจะเลือกตั้งพอรู้ว่าแพ้ก็บอยคอต
ครับ
ตอนอยู่ในสภาเข้ามาสภา
อือฮึ
สู้เหตุผลไม่ได้ก็ บอยคอต
ไม่รู้จะทำยังไงบ้างฮะก็เลยต้องใช้วิธีเดินหนีเอา
เออพอเป็นกรรมาธิการ เขาสรุปออกมาตัวเองเป็นเสียงข้างน้อยอ้าวลาออกอีก
ครับ
เออแล้วมันจะมันจะไปเป็นผู้แทนทำไมเนี่ย
อ่าแล้วอย่างนี้จะให้เขาทำยังไงดีฮะถ้าเกิดเขาไม่เห็นด้วยครับเขาจะทำไงดี
เขาไม่เห็นด้วยเขาต้องไม่ลาออกแต่หมายความว่าคุณให้เหตุผลกับสังคมอีกด้านหนึ่ง
อืม
คุณไม่ต้องไปประชดโดยการลาออกฮะคุณก็ยังอยู่เป็นกรรมาธิการ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เขายังไม่ได้ยกมือคุณก็บอกสังคมไป
อ่าครับ
นี่คุณคุณไปเล่น ไปเล่นแบบเหมือนนอกกรอบอะ
อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
แล้วคุณไปล้อมกรอบ อ่า ส่วนที่เขาอย่างนั้นนะเมื่อคืนน่าเกลียดมาก
แสดงว่าก็ไม่ไม่เห็นด้วยที่เขาลาออกใช่ไหมครับ
อ่าไม่เห็นฮะคุณคุณต้องอยู่ชี้แจงกับไปเขาเขาตั้งคุณเป็นกรรมาธิการแล้วคุณไปลาออกเก้าคนแล้วคุณก็มาเถียงข้างๆครูครู
ครับ อ่าแล้วคิดว่าคิดว่าคิดว่าเก้าคนนี้ลาออกแล้วมันจะมีผลอะไรไหมฮะ
แล้วคุณคุณไม่ยอมรับ คือมันมีผลกับอ่า เขาเรียกความอดทนนะฮะ
ครับ
ความอดทนของพรรคนี้เขาไม่มี
อือฮึ
รุ่นหลังเนี่ยแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ คุณต้องยอมรับเสียงข้างมากไม่ใช่พอมีเสียงข้างมากคุณบอกเป็นเผด็จการรัฐสภา
ครับ อืม
คุณเป็นพรรคการเมืองอ่ะ มีพรรคไหนในประเทศไทยบ้างไม่ต้องการมีเสียงข้างมาก
ครับ
การเป็นรัฐบาลถ้าเป็นเสียงข้างน้อยมันจะเป็นรัฐบาลได้ยังไง
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับระบบประชาธิปไตยมันต้องเสียงข้างมากครับ
อืมครับผม
เวลาผมหมดยังครับคุณจิมมี่
โอเค โอเคครับขอบพระคุณครับคุณขุนไกรฮะอ่าคุณผู้ชมคิดเห็น
สวัสดีครับ
แตกต่างอย่างไรรายการเราก็ฟังหมดนะฮะทั้งท่านที่เชียร์รัฐบาลไม่เชียร์รัฐบาล ท่านที่ชอบ พันธมิตรชอบเสื้อแดงแล้วเรารับฟังมาทุกคนแล้วฮะเพราะฉะนั้น ก็เรียนเชิญแสดงความเห็นกันเต็มที่ ด่าเราไม่ขึ้นหรอกฮะว่ารายการเรา อยู่มานานแล้ว <laughs> จำได้ตอนจัดบ่ายๆพันธมิตรโทรมาเยอะคนก็คิดว่าเป็นพันธมิตรพอเปลี่ยนรัฐบาลคนเสื้อแดงโทรมาก็คือผมเป็นเสื้อแดงพอตอนนี้นะเป็นรัฐบาลเสื้อแดงคนที่เขาเกลียดรัฐบาลเขาก็ต้องโทรมา ไอ้บางคนก็คิดว่ารายการ เป็นพวกเสี่ยมเป็นพวก อะไรนะ หลากสีในรายการไม่ได้เป็นอะไรในรายการก็เป็นรายการทีวีรายการหนึ่งแหละที่รับฟังประชาชนทุกคนนะฮะร่วมแสดงความคิดเห็นกัน มันไม่มีทางที่สังคมจะเห็นพ้องต้องกันไปในทางเดียวกันได้เพียงแต่เราคุยกันด้วยเหตุและผลนะฮะแต่ถ้ามีอารมณ์เวลาแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะฮะ เพราะเดี๋ยวเกิดไปปี๊ดปาดปี๊ดแตกระหว่างโทรแล้วเกิด ดูเดือดเสียงดังนะฮะข้างบ้านเขาอาจจะขว้างถ้วยถังกะละมังหม้อเข้ามาโดนหัวกระบาลท่านเราก็ตามไปช่วยไม่ทันนะฮะเกิดคิ้วตรงคิ้วแต่แอนตาซินก็ไม่จ่าย ห้าพัน นะฮะ <laughs> จะมาด่าผมไม่ได้ <laughs> เพราะว่าบางวันประเด็นมันร้อนแรงนะครับ เอามาดูกันต่อ <coughs> เมื่อวานนี้จำได้แล้วใช่ไหมฮะ ที่เราคุยกันพลเอกชวลิตออกมาครับ พลเอกพัลลภออกมาฮะโอโซเยอร์ ทหารแก่หนึ่งออกมาทหารแก่สองต้องออกมา <laughs> นะฮะก็มีคนก็ออกมาสนับสนุนทหารแก่สองฮะคุณวัฒนาเมืองสุขบอกเข้าใจเจตนาบิ๊กจิ๋ว อ่าเขาว่ายังไงขออนุญาตคุยกับสายนี้ก่อนสวัสดีครับ คุณหนวดอุบลราชธานีเชิญฮะ คุณหนวดสวัสดีครับ คุณหนวดอยู่ไหมฮะคุณหนวด หลุดป่ะคุณหนวด อ่าคุณหนวดหลุดคุณหนวดโทรมาใหม่นะฮะอุบลไกล <laughs> เอามาดู คุณวัฒนาเมืองสุขเขาว่ายังไงฮะ เขาบอกว่า เนี่ยคำสั่งนายกหกหกทับสองห้าสองสามที่พลเอกชวลิตได้พูดถึงคือการแก้ปัญหาการเมืองด้วยวิถีทางการเมืองเพราะในขณะนั้นมีผู้หลงผิดหนีเข้าป่าเพื่อจับอาวุธต่อสู้กับรัฐ เป็นความผิดที่เกิดจากการเมือง การใช้นโยบายดังกล่าวจึงเป็นการให้โอกาสคนเหล่านั้นออกมาร่วมพัฒนาชาติเพราะไม่ได้เป็นโจรโดยกมลสันดาน โดยคนเหล่านั้นที่หลงผิดเข้ามอบตัวโดยไม่มีความผิดคือจะเปรียบเทียบว่า เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> กับผู้ชุมนุมพูดง่ายๆ แล้วก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เราโทษตามเหตุการณ์ สมัยนั้นมีหลายคนเผาทำลายทรัพย์สินของรัฐเกิดจากการเดินขบวนเกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองเพื่อสร้างอำนาจต่อรองส่วนการเผาศาลากลางจังหวัดหากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากแรงจูงใจทางการเมืองต้องมาคุยกัน แล้วให้อภัย อืม คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงเชิญตามสะดวกนะฮะ เผาเพราะแรงจูงใจทางการเมืองแล้วควรให้อภัยหรือไม่ โดยรัฐอภัยให้แล้วออกกฎหมายโทษกรรมจะเหมือนกับสมัยเหตุการณ์ตุลาสองห้าหนึ่งหก นะฮะเพราะการใช้อาวุธสงครามนักศึกษาที่ต่อสู้กับรัฐขณะนั้นก็ควรได้รับการนิรโทษกรรมแต่หากเป็นการเดินขบวนเรียกร้องทางการเมืองแล้วใช้เหตุการณ์ดังกล่าวไปปล้นร้านสะดวกซื้อโดยไม่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองนั้นอันนี้ไม่ควรนิรโทษกรรม หากจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมต้องดูเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ด้วยว่าผู้กระทำผิดมีแรงจูงใจที่เกิดจากเหตุการณ์ทางการเมืองหรือไม่ เออเอออันนี้วันหลังเดี๋ยวคุยกันฮะคุณผู้ชมฮะ ควรจะนิรโทษใครบ้างไม่นิรโทษใครบ้าง ควรจะนิรโทษทั้งหมดหรือจะเจาะจงอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขา เขาทำพฤติกรรมบางอย่างเพราะมีแรงจูงใจทางการเมืองหรือฟังแกนนำพูดแล้วอืมเกิดเฮี้ยนกระหือรืออยากทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ยหรือโกรธแค้น อ่านี่เดี๋ยวต้องพิจารณากันอีกทีนะฮะ ส่วนคุณอภิสิทธิ์ก็สวนบิ๊กจิ๋วว่าคนละเรื่อง นะฮะว่าเนี่ยที่บิ๊กจิ๋วบอกให้ย้อนไปดูคำสั่งสำนักนายก หกสิบหกทับสองห้าสองสาม นั้นเป็นคนละเรื่อง ยิ่งสร้างความสับสน ปัญหาก่อบังการนิรโทษคดีต่างๆในครั้งนั้นเป็นการสู้ระดับประเทศมีการเสนอเลิกรบกันให้วางอาวุธ อ่าตัวนั้นเขาหนักกว่านี้เพราะเป็นคอมมิวนิสต์ แต่อันนี้ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เออ สวัสดีครับ คุณหนวดเชิญฮะคุณหนวด คุณหนวดสวัสดีครับคุณหนวด คุณหนวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมาพูดได้ครับคุณหนวด
ครับผม
ครับผม
ครับผมเอ่ออยากแสดงความคิดเห็นตัว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเชิญครับพูดได้เลยฮะ
อ่า ครับสวัสดีครับอ่าตัวนี้
ครับ
อ่า อ่า อยากแสดงความเห็นตัวนี้ ไอ้ตัวที่ว่าลูกกับพ่อ
อืมครับ
ลูก อ่า ลูกกับพ่อนะลูกกับพ่อ ลูก
พูดได้เลยฮะปิดทีวีปิดเสียงทีวีก่อนนะครับปิดเสียงทีวีก่อน
เออ ผมอยากให้ อ่าหนึ่งผมอยากให้ศาลเหมือนเหมือนเหมือนคนที่พูดเมื่อกี้อยากให้ศาลนี่ ตัดสินเร็วๆตัวนี้เป็นเร่งด่วนเลย
อ่าฮะ
ให้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
อ่า ให้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นตัวอย่างเลย
อือฮึให้เป็นตัวอย่างเลยนะว่าไม่ให้ทำ
อืม
อ่าแล้วไงต่อครับคุณหนวด
อืมอยาก อยาก อยากให้ทำอ่า อ่า อยากให้ทำเหมือนประเทศนอกเขาอย่างอเมริกาจะใหญ่จะโตอะไรก็ให้ตัดสินไป
ครับ
อ่า
<laughs> แล้วไงต่อครับ คุณหนวดต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะฮะ
แล้วก็นี่ไอ้เรื่องสองเรื่องสองเรื่องอะไร อ่า อ่า เรื่องตัวที่สองเรื่องที่สองนะข้อสองนะ
ครับ
อ่าอ๋อเรื่องตัว อ่า อ่า เรื่องข้อสองตัวสองสอง
ครับ ครับ
อ่า อย่างเช่นสนธินี่สนธินี่ก็ อ่า อย่างเช่นว่าคำพูดเหมือนเหมือนที่พูดเมื่อกี้ประชาธิปัตย์อะไรนะ
อือฮึ
อ่า ประชาธิปัตย์อ่าลุงเมื่อกี้นี่บอกว่าประชาธิปัตย์เป็นสสอะไร เขาบอกมา ผมฟังดูแล้ว มันก็ไม่ถูก อืม
ครับ
เอาว่าประชาธิปัตย์แสดงออกไปปั๊บนี่มันไม่ถูกไม่ถูกเพราะอะไรหมายถึงว่าเขาเป็น คุณไม่ได้ประชุมกับเขาเขาจะรู้ได้ยังไงว่า อ่าคุณไม่ได้ประชุมกับเขาคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอ่า
ครับ
ไม่เป็นประชาธิปไตย
อือฮึ อ่าแล้วไงต่อครับ
อืม แต่นี้บ้านเมืองเป็นเป็นเป็นอย่างนี้มันมันก็ไม่ได้
อ่าฮะ
อืม อ่า อีกอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ที่ที่ท่านอ่าพิธีกรพูดเมื่อกี้เรื่องชวลิตนะ
ครับ
อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ชวลิตพูดพิธีกรพูดเมื่อกี้นี่ เกี่ยวกับพลเอกชวลิตนะ
ครับ
ตัวเองเป็นคนเปิด อ่าเป็นคนคนปราบปรามอ่าคอมมิวนิสต์
อือฮึ
อืมตัวเองเป็นคนปราบ
เอาต่อครับ เวลาจะหมดแล้วครับ
คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์เองแล้วก็มาใส่หมวกมาใส่หมวกดาวแดงเอง อ่า
ครับ
มาใส่หมวกดาวแดงเองแล้วไม่อายเขา
อืมอืม
อ่าไม่อายเขาบ้างเหรอ
อืม โอเคครับผมขอบพระคุณฮะคุณหนวดจากอุบลราชธานีนะครับเรียนคุณผู้ชมนะว่าเวลาโทรเข้ามานะต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดพอพอบางท่านพูดเสร็จใช่ไหมก็อยากจะฟังเสียงตัวเอง ผู้ชมทางบ้านก็จะนั่งฟังเออ ไม่รู้ยังเสียงก็จะดีเลยอันนั้นโทรเข้ามานะครับ พอทางทีมงานเขารับปุ๊บปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน ปิดเสียงโทรทัศน์นะฮะเสร็จแล้วก็คุยไปเรื่อยๆและเสียงที่ท่านคุยทางโทรศัพท์นี่แหละมันจะได้รับการถ่ายทอดสดออกไปทางโทรทัศน์ ทั่วประเทศที่เขาเปิดรับชมเขาก็จะได้ยิน ก็ต้องขอประทานโทษท่านที่ชมรายการนะฮะทั้งขาเก่าขาใหม่ก็อย่าไป อย่าไปรำคาญนะฮะเออเป็นเรื่องปกตินะฮะคือสายใหม่ฮะครั้งแรกครับครั้งแรกคุณหนวดนี่น่าจะครั้งแรกฮะ เพราะไม่คุ้นชื่อ ก็จะอย่างนี้นะฮะเราก็ฟังช่วยกันให้กำลังใจ เพื่อนของเราฮะว่าเอ๊ะอะไรนะอะไรนะ <laughs> พูดอะไรนะอ๋ออย่างเงี้ยอ๋ออย่างงี้อย่างงี้เหรออืมอืมนะเห็นด้วยกับฝ่ายไหนหรือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายไหนนะครับ อ่ะก็แล้วแต่ดุลพินิจคุณผู้ชมนะครับที่จะ รู้สึกอย่างไรกับการลาออกจากกรรมาธิการปองดองของสสประชาธิปัตย์มันจะมีผลหรือไม่มีผลอย่างไร แล้วเสียงข้างมากของรัฐบาลที่จะทำนู่นทำนี่ฮะจะออกพรกพรบอะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการของเรา นะครับ แล้วบางอย่างมันก็ต้องเป็นไปตาม กลไกฮะผมใช้คำว่ากลไกนะฮะและเกลียดที่สุดเวลาคนชอบพูดคำนี้ว่ากลไกนะมันอ่านว่ากลไกฮะ ยืนยันว่าไม่อ่านว่ากลไกไม่มีนะกลไก เหมือนกับมัธยมมัศึกษานะฮะไม่มีนะฮะมัธยมศึกษาประถมศึกษาแล้วก็กลไกนะไม่มีกลไกอ่ะมันเป็นไปตามกลไกอ่ะน่ะไม่ใช่มันก็เป็นไปตาม กลไกกลไกทาง การเมืองครับนะฮะนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยเดี๋ยวก็ว่ากันไปวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะครับ รับชมรายการทางจานดาวเทียมเคเบิลทีวีไม่ได้เรามีระบบอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะมีเว็บบ่งเว็บบอร์ดเข้าไปคุยกันทางนั้นได้มีอีมงอีเมลนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉาหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ชุดมหัศจรรย์โฮลีนง่ายๆ เพียงแค่ดึง